แต่ว่าที่แน่ๆผมว่าผัวมันบ่ซ้ำเสาให้แน่นอนมันหน้าตาโมโหแฮงนี่เบิ่งเอา รีวิวการตัดผมที่ใช้ความอดทนเยอะที่สุด ตัดไปโมโหไป ดูท่าทางนางจะซีเรียสเหมือนเมนไม่มา หรือว่าผัวไปทำการบ้านก็ไม่รู้นะครับ แต่ดูๆแล้วหน้าตานางจะจริงจังมากเลย กับการตัดผมในครั้งนี้ ดูว่านางจะซีเรียสมากนะพี่น้องนะ เหมือนเมนไม่มา หรือไม่ก็ผัวไม่ซ้ำเซานะ น่าจะเป็นข้อสองนะผัวไม่ซ้ำเซาอารมณ์ไม่ดีนะ ดูโอ้โหมันโมโหอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยหน้าตามัน บัดเหนียวเลย อ๋ออ๋ออ๋อเป็นร้านที่อืมอืมต้องอดทนในการตัดนะพี่น้องนะ ต้องตัดฟรีนะพี่น้องนะก็เลยจะเป็นต้องอดทนตัดน้ำมันนะแต่ตัดร้านอื่นมันก็เสียตังค์นั่นนะมาตัดร้านนี้ก็บ่เสียตังค์นะตัดฟรีแต่ว่าต้องใส่ความอดทนในจังหน่อยแล้วเดี๋ยวมันโมโหมันก็ตบหัวจนหัวสักละอืมต้องเข้าใจนะหน้าตาสร้างนี่มันก็สีซ้ำมาเจในจังหน่อยดอกหน้าตามันคือจังผัวบ่ซ้ำเศร้าให้นี่ละหน้าตาหรือว่าเมียมันบ่มากก็บ่รู้นะแต่ว่าที่แน่ๆผมว่าผัวมันบ่ซ้ำเศร้าให้แน่นอนมันหน้าตาโมโหแห้งนี่เบิ่งเอา มันเริ่มโมโหแล้วมันเริ่มโมโหแล้วมันเริ่มโมโหแล้ว